สวัสดีทุกคนค่ะ เรามาชมกระเป๋าหนังจระเข้สวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องเอ๋นำกระเป๋าสะพายจระเข้เคแมนมาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกันหลายรุ่นเลยค่ะ แต่ละรุ่นคือสวยและหายากมากและที่สำคัญราคาจากน้องเอ๋คือเบามากเลยนะคะ ตัวนี้เป็นสายพันธุ์ที่นำเข้าจากแอฟริกาสวยและหายากจริง ๆ เป็นงานจระเข้ฟอกนิ่มนะคะ ตัวแรกเป็นน้องอัลมาหัวกะโหลกเคแมนสวยมากเลยพี่ๆคะสีดำโอ้โห หัวกะโหลกใหญ่สะใจจริง ๆ ใบนี้กว้างล่าง 13 นิ้ว กว้างบน 14 นิ้วนะคะพี่ๆค่ะ ส่วนสูงอยู่ที่ 10 นิ้ว ความหนาจะอยู่ที่ 5 นิ้วนะคะ ราคาสินค้าประเภทนี้คือทั่วโลกเลยนะคะพี่ๆค่ะ อย่างน้อยๆต้องมีคือ 4-5 หมื่นอย่างต่ำแต่ราคาจากน้องเอ๋เนี่ยพี่ๆอยู่ที่ใบละ 6,500 บาทเท่านั้น เป็นราคาที่ถูกมากที่สุดจริงๆค่ะ ใบนี้นะคะ ดูหัวกะโหลกใหญ่สวยมากมีสายสะพายยาวนะคะ ตัวสายสะพายยาวก็เป็นสายหนังจระเข้ถือสวยสะพายสวยมาก ถ้าพี่ๆสนใจนะคะ กระเป๋าใบนี้แคปภาพแล้วทักแชทได้เลยค่ะ ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือว่าโอนเงินแจ้งได้เลยนะคะ สวยมากพี่ๆค่ะ ดูด้านหลังโอ้โหกระดูกใหญ่สวยมากเลยค่ะ หนังสวยไม่มีแผลลึกไม่มีแผลยาวนะคะ นี่คือหนังที่สวยจริงๆนะคะ หมุดรองกันกระแทก4ตัวนะคะ พี่ๆค่ะดูความสวยค่ะ หมุนให้ดูอีกทีนึงโอ้โหกระดูกสวยกระดูกชัดมากนะคะ กว้างมากถึง 14 นิ้วคือเป็นจระเข้ตัวใหญ่มากจริงๆค่ะ สนใจแคปภาพทักแชทได้เลยนะคะ ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือโอนเงินแจ้งได้เลยนะคะสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะคะน้องเอ๋ก็จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปนะคะเมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทาง LINE ได้เลยนะคะ ดูด้านในนะคะ ด้านในเป็นหนังวัวนะคะพี่ๆค่ะ จะมี2ช่องใช้งานนะคะ ใหญ่ๆ แล้วก็มีช่องซิปตรงกลาง มีช่องซิปด้านข้างนะคะน้องเอ๋เปิดให้ดูช่องใช้งานด้านในนะคะ ช่องใช้งานด้านในช่องซิปเนี่ยตรงนี้ตรงซิปข้างในนะ ตรงนี้จะเป็นซับผ้านะคะด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นซับผ้านะ แต่ที่พี่ๆเห็นเป็นสีดำทั้งหมดด้านในคือเป็นซับหนังหมดเลยนะจ๊ะดูนะจ๊ะโอ้โหสวยมากจริงๆเลยค่ะพี่ๆค่ะราคาใบละ 6,500 บาทเท่านั้น สนใจทักหาน้องเอ๋ได้เลยนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ และน้องเอ๋มีของแถมให้ทุกออเดอร์เหมือนเดิมนะคะ ของแถมช่วงนี้เป็นซองจดหมายหนังงูเอาไว้ใส่บัตรใส่การ์ดใส่เงินในลักษณะพับแบงค์ได้เลยนะคะ ตัวนี้คุ้มมากจริงๆค่ะพี่ๆค่ะ อยากให้ลองสัมผัสแล้วพี่ๆจะติดใจอย่างแน่นอนไปต่อกันที่ใบต่อไปนะคะใบต่อไปน้องเอ๋ให้ชมเป็นกระเป๋าถือนะคะพี่ๆค่ะโอ้โหใบนี้ ใหญ่สวยอลังการมาก ตัวนี้นะคะ คือถือออกมาแล้วแบบเก๋มากเลย ท่านไหนจะใส่แท็บเล็ตหรือว่าใส่ข้าวของเครื่องใช้เยอะๆน้องเอ๋ขอแนะนำใบนี้นะคะ งาน กระเป๋าจระเข้ใบใหญ่ ราคาหลักพันเนี่ยหายากมากนะคะ ปกติแล้วไม่ใช่แค่หลักหมื่น แต่หลายหมื่นใบหนึ่ง40,000 50,000อย่างนี้นะคะ ใบนี้ขนาดกว้างล่าง 16 กว้างบน 17 นิ้ว ส่วนสูงอยู่ที่ 11 นิ้ว ความหนาอยู่ที่ 4.5 นิ้ว ค่ะ งานราคาหลักหลายหมื่นน้องเอ๋จัดให้พิเศษ 6,900 บาทเท่านั้น พี่ๆดูหัวกะโหลก โอ้โห ตัวนี้เป็นสายพันธุ์ที่นำเข้าจากแอฟริกานะคะ งานจระเข้ฟอกนิ่มนะพี่ๆนะ ก็จะเป็นงานที่ผ่านระยะเวลาในการฟอกนานมากกว่า 3 เดือน แบบไม่ข้ามขั้นตอน ยิ่งจระเข้ตัวใหญ่นะคะ พี่ๆเหมือนเรารดน้ำต้นไม้อะต้นไม้มาตรฐานอะก็จะลดอยู่ประมาณนึง แต่พอเริ่มโตเริ่มใหญ่การใส่ปุ๋ยการใส่ น้ำการให้น้ำก็จะมากขึ้น เหมือนกันถ้าตัวไหนที่เป็นจระเข้ตัวใหญ่ระยะเวลาในการฟอกย้อมก็จะใช้เวลานานขึ้นหรืออีกนะคะพี่ๆค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจระเข้เนี่ยจึงกลายเป็นกระเป๋าที่มีต้นทุนในการผลิตสูงที่สุดในโลกอันนี้คือผ่านการจัดอันดับมาแล้วนะคะพี่ๆค่ะ ใบนี้ราคาอยู่ที่ใบละ 6,900 บาทเท่านั้น พี่ๆดูความสวยของหนัง ความแข็งแรงทนทานของหนัง หนังฟอกทั่วๆไปจะมาขยำแบบนี้ไม่ได้นะคะ ถ้าจระเข้หนังแข็งมากๆมีแตกได้เลยนะ อันนี้คือฟอกมาตรฐานส่งออกนะคะ โอ้โห ก้นกระเป๋าสวยมากพี่ๆค่ะ ดูความสวยด้านหน้านะคะ ดูความสวยค่ะข้างหลังค่ะ โอ้โห ได้ใจจริงๆเลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวน้องเอ๋เปิดให้ดูข้างใน6,900 บาท เฉพาะซับในก็ฟาดไปเยอะมากแล้วค่ะ ซับในเป็นหนังวัวแท้นะคะ เฉพาะค่าซับในใบนี้เกิน 3,000 นะคะ ค่าจระเข้เนี่ย เอาความจริงไหมจริงๆราคาสูงกว่านี้เยอะเลย พี่ๆได้ราคาจากน้องเอ๋ไปราคานี้นะคะ ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าแบบหาที่ไหนไม่ได้อย่างแน่นอน ตัวนี้นะคะเป็นกระเป๋าถือจะไม่มีสายสะพายนะคะ ถือคล้องแขนระดับนี้ค่ะ สวยมากนะคะ ถือปล่อยระดับนี้นะคะ สวยมากนะคะ ขึ้นไหล่นะคะพี่ๆขาตัวนี้ก็ขึ้นไหล่ได้สวยและอลังการมากเลยดูดิเห็นไหมใบมันใหญ่มันอลังการท่านไหนจุของเยอะน้องเอ๋ขอแนะนำเลยนะคะพี่ๆค่ะ 6,900 บาทเท่านั้นค่ะ ต่อไปค่ะน้องเอ๋ให้ชมเป็นช้อปปิ้งนะคะช้อปปิ้ง สวยมากพี่ๆดูหัวกะโหลกใหญ่จริงๆนะคะ ชอบใบไหนทักหาน้องเอ๋ได้เลยนะคะ ใบนี้กว้างล่าง 13 กว้างบน 18 สูง 10.5 นิ้ว หนา 6.5 นิ้ว ใบนี้ราคาอยู่ที่ 6,800 บาทเท่านั้นค่ะ 6,800 บาทช้อปปิ้งเป็นงานที่ขายดีมาก ไม่ว่าจะเป็นหนังวัวหนังปลากระเบน หนังงูนะคะ และหนังจระเข้พี่ๆขาอันนี้คือสายพันธุ์ที่นำเข้าหายาก ถ้าขึ้นห้างไปสายพันธุ์นี้จะแพงกว่าสายพันธุ์บ้านเราอีกนะ ถ้าตัวไหนเป็นงานนำเข้านะคะ ประมาณ 4-5 หมื่นบาทอย่างต่ำนะคะ พี่ๆขาโอ้โหใบนี้คือหัวสวยหัวใหญ่หัวจึ้งมากพี่ๆขาหนังแล้วสวยมากเลยจระเข้เนี่ยการที่จะได้หนังสวยๆแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ เพราะว่าน้องเป็นสัตว์ดุร้าย พี่ๆขา กว่าจะได้แบบ5 ปี 10 ปี ผ่านการต่อสู้อะไรมาเยอะแยะมากมายหนังสวยๆหายากนะคะ ส่วนมากพี่ๆจะเห็นแต่มีแผลเยอะๆทั้งนั้น แต่ของน้องเอ๋เนี่ยพี่ๆขาน้องเอ๋ส่องให้ดูอย่างนี้จี้ให้ดูอย่างนี้ ให้เห็นความสวยชัดๆแบบนี้โอ้โหแล้วดูกระดูกด้านหลังพี่ๆดูค่ะ กระดูกด้านหลัง ใหญ่โตมโหฬารมาก ใบนี้ราคาอยู่ที่ 6,800 บาทเท่านั้นนะคะ สนใจแคปภาพแล้วทักแชทหาน้องเอ๋ได้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ งานสวยมากจริงๆ ขอภาพเพิ่มเติม ขอข้อมูลเพิ่มเติมอยากดูตรงไหนแบบให้ละเอียดจุใจก็ขอให้บอกน้องเอ๋และน้องทีมงานก็ยินดีบริการ ยินดีรับใช้ทุกท่านนะคะ ดูด้านใน 2 ช่องใช้งานนะคะ พี่ๆเป็น 2 ช่องใหญ่ๆ แล้วก็ ช่องซิปตรงกลางใหญ่ๆ ช่องซิปด้านข้าง เดี๋ยวน้องเอ๋รูดซิปให้ดูนะ ว้าว ใหญ่จุของได้เยอะ คุ้มมากพี่ๆค่ะ คุ้มที่สุดเลยนะคะ ช่องซิปด้านในจะเป็นซับผ้านะคะ ช่องใหญ่ๆตรงนี้จะเป็นซับหนัง เฉพาะค่าซับหนังเกิน 5,000 นะคะ ใบนี้ใบใหญ่มากนะคะ ใช้หนังเยอะมากๆเลย ดูก้นกระเป๋าค่ะโอ้โหหนังสวยทุกจุด หนังสวยทุกมุมเลยนะคะ ไปต่อกันที่รุ่นต่อไปอีกหนึ่งรุ่นขายดีตัวนี้เป็นกระเป๋าสะพายที่สามารถใช้แบบ ได้แบบ everyday look เลยค่ะ เข้าได้กับเสื้อผ้าทุกแบบเข้าได้กับเสื้อผ้าทุกสีนะคะถ้าเกิดว่าไม่ได้เน้นใส่ของเยอะใส่โทรศัพท์มือถือนะคะ ใส่เงินสดใส่บัตรหนูขอแนะนำรุ่นนี้เลย รุ่นนี้น้องเอ๋ใช้บ่อยมาก พี่ๆของน้องเอ๋ก็ประมาณ 7 ปีได้แล้วล่ะ 6-7 ปีได้แล้ว ของเราเป็นสีน้ำตาลเนาะแต่ตอนนี้สีน้ำตาลหมดแล้วนะคะมีแต่สีดำอย่างเดียว ใบนี้ขนาดกว้าง 8 นิ้วสูง 5 นิ้วหนา 2 นิ้วเป็น K-Man เหมือนกัน ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็รวบรวมกระเป๋า K-Man ให้พี่ๆได้รับชมกันหลายรุ่นเลย ราคาอยู่ที่ใบละ 3,500 บาทเท่านั้น คืองาน2ซิปเป็นงานที่ค่าแรงแพงมากเลยพี่ๆค่ะแล้วอันนี้คือ 1 ตัวฟาดจุกๆเต็มๆอย่างเงี้ยหัวกะโหลกลำตัวเนี้ยให้อย่างเงี้ยเลย หัวกะโหลกสวยมากตัวสวยมากหนังสวยมากพี่ๆค่ะ เปิดออกมาเห็นจระเข้เป็นตัวอย่างเงี้ย สวยจนขนลุกเลยนะคะ ดูด้านหน้านะคะ แล้วก็น้องเอ๋เปิดให้ดูด้านใน พี่ๆขา ได้ไปจะไม่ผิดหวังจระเข้แท้ราคา 3,500 บาท หาไม่มีถ้าเป็นไซส์เดียวกันลักษณะคล้ายๆกันก็ยัง 30,000 20,000 30,000 แล้วนะคะที่น้องเอ๋เช็คในเว็บไซต์พี่ๆดูด้านในได้เลยค่ะด้านในนะคะช่องเสียบบัตรนะคะตรงนี้พี่ๆสามารถใส่เงินสดใส่ book bank ได้อย่างสบายนะคะดูโทรศัพท์มือถือใส่ได้สบายมีช่องล้วงตรงนี้นะคะมีช่องล้วงตรงนี้ล้วงเข้าไปเป็นหนังโอ้โหมีช่องล้วงตรงนี้ดู สวยมากจริงๆเลยใบนี้นะคะ 3,500 บาทเท่านั้นสนใจทักหาน้องเอ๋ได้เลยนะพี่ๆนะไปต่อกันที่รุ่นต่อไปค่ะ รุ่นต่อไปน้องเอ๋จะให้ชมเป็นกระเป๋าคาดอกนะคะรุ่นนี้ ใช้ดีมากที่บ้านน้องเอ๋คือใช้ทั้งคุณพ่อคุณลูกและคุณแม่และน้องเอ๋เนี่ยตัวสายตรงนี้ปรับได้เลยนะพี่ๆนะเดี๋ยวน้องเอ๋ปรับแป๊บหนึ่งนะคะปรับให้มันสั้นนิดนึงสายตรงนี้คือปรับได้ตามสรีระของท่านผู้ชมเลยนะคะ ต้องการสั้นต้องการยาวคือ ท่านไหนที่รูปร่างสูงใหญ่นะคะต้องการให้แบบปรับให้ใหญ่หน่อยอย่างเงี้ยไม่มีปัญหาเลยอุ้ยรุ่นนี้นะคะพี่ๆดูหัวกะโหลกดูลำตัวคือการโชว์จระเข้ทั้งตัวที่อยู่ด้านหน้ากระเป๋าคาดอกก็คือได้รับความนิยมมากเลยนะคะ พี่ๆท่านไหนต้องการความสะดวกแนวสปอร์ตคล่องตัวและปลอดภัยมันอยู่ข้างหน้า รับรุ่นนี้ไปไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนตอนนี้มีสีดำอย่างเดียวนะคะสำหรับใบนี้ขนาดกว้าง8นิ้วสูง11นิ้วนะคะหนา2นิ้วราคาอยู่ที่ใบละ 3,500 บาทเท่านั้นโอ้โหสูงถึง11นิ้วเลยนะคะใส่กระเป๋าตังยาวได้เข้าของเครื่องใช้ใส่ได้เยอะนะคะโทรศัพท์มือถือคุณผู้ชายคุณสุภาพบุรุษคุณผู้หญิงใช้ได้เลยค่ะรุ่นนี้สวยมากเลยค่ะใหม่เอี่ยมใหม่กริบและที่สำคัญราคาจากน้องเอ๋ก็ เบามากอะค่ะเบามากจริงๆอะค่ะพี่ๆขาดูนะคะหัวกะโหลกนะคะลำตัวนะคะโอ้โหโอ้โห สวยมากเลยพี่ๆขาดูด้านหลัง ด้านหลังเป็นหนังวัวมีช่องซิปนะคะน้องเอ๋เปิดให้ดูนะพี่ๆนะตรงนี้ก็อ่ะใส่โทรศัพท์มือถือก็ได้นะคะตรงนี้แล้วตัวสายสะพายสายเข็มขัดอะพี่ๆเป็นสายหนังวัวแต่คาดจระเข้ให้อีกอะค่ะดูความเท่ความแบบใส่หนังให้เยอะอะใส่หนังให้เยอะมากอะแล้วก็ด้านในนะคะด้านในเป็นหนังวัวด้วยค่ะพี่ๆค่ะทำให้ แบบความแข็งแรงความทนทานความสวยความหรูหราเนี่ย แบบสุดชีวิตเลยจริงๆราคาใบละ 3,500 บาทเท่านั้นขายถูกมากจริงๆพี่ๆค่ะชอบใบนี้ทักหาน้องเอ๋ได้เลยนะคะไปต่อกันที่รุ่นต่อไปค่ะรุ่นต่อไปจะเป็น2ซิปสะพายข้าง K-Man เริ่มต้นที่สีดำ อ่ะเอาสีน้ำตาลมาด้วยเลยนะจ๊ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะน้องเอ๋มีให้2สี มีให้พี่ๆเลือก2สีนะคะมีสีน้ำตาลแล้วก็มีสีดำให้ดูพร้อมกันค่ะสวยมากพี่ๆดูหัวดูลำตัวแล้วลักษณะการใช้งานก็ดีมากๆด้วยนะคะอันนี้น้องเอ๋ให้ดู ช่องใช้งานด้านหน้า นี่คือช่องใช้งานด้านหน้านะคะ แล้วก็ ช่องซิป รุ่นนี้ใส่หนังเยอะมากนะคะพี่ๆค่ะสองช่องตรงนี้ก็จะเป็นหนังแล้วก็มีช่องตรงกลางด้วย ตรงนี้ก็เป็นหนังใส่ของได้อีกนะคะ เฉพาะค่าหนังซับใน 3 ช่องนี้ประมาณ 3,000 แล้วแหละนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ขนาดความกว้างจะอยู่ที่ 9 นิ้วสูง 8.5 นิ้วหนา 2 นิ้ว ราคาอยู่ที่ใบละ 3,500 บาทเท่านั้น พี่ๆสนใจใบไหนทักมาได้เลย รับรองว่าพี่ได้งานน้องเอ๋ไป พี่ๆจะไม่ผิดหวังพี่สะพายกระเป๋าน้องเอ๋ไปใครเห็นก็มองค่ะพี่ๆค่ะจระเข้เด่นขนาดนี้หัวใหญ่หัวสวยขนาดนี้ และเป็นของแท้100 ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ พี่ๆคุ้มแน่นอนค่ะอ่ะสีน้ำตาลโชว์ไปแล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาดูสีดำกัน รุ่นนี้อยู่ที่ใบละ 3,500 บาทนะคะสะพายออกมาแล้วสวยมากพี่ๆค่ะนี่ค่ะ หัวกะโหลก ดูความสวยดูความเงาบรรเจิดมากพี่ๆค่ะหนังสวยมาก ในคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นงานฟอกนิ่มทุกใบนะคะ แล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่มาจากแอฟริกา คือถ้าพี่ๆเล่นเครื่องหนังแล้วนะคะ ชอบจระเข้แล้วน้องเอ๋ก็อยากจะแนะนำให้สะสมนะคะ มีทั้งเคแมนนะคะ มีแม่น้ำไนล์ตอนนี้แม่น้ำไนล์หมดแล้ว alligator ก็หมดแล้วนะคะ มีทั้งสายพันธุ์สยามนะคะ อีกหนึ่งสายพันธุ์ที่หนูอยากจะให้พี่ๆได้สัมผัส อยากให้พี่ๆได้ลอง ก็คือเคแมนนี่แหละพี่ๆมันสวยและมันใช้ดีมากเลยดูด้านในนะคะ นี่ขายดีตลอดต่อเนื่อง 8 ปีซ้อนนะคะ หลาย ๆ ท่านรับไปตอนนี้ยังใช้อยู่เลยอ่ะมันทนน่ะกระเป๋าน้องเอ๋มันทนมากอยู่เลย หลาย ๆ ท่านก็แวะเข้ามาทักทายพูดคุยนะคะโอ้ซื้อสินค้าไปแล้วก็ยังโอ้โห ยังคงมิตรภาพดีๆเข้ามาทักทายพูดคุยกันอยู่ตลอดก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนด้วยนะคะนะขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋ด้วย และน้องเอ๋จะทำคลิปให้พี่ๆได้ชมกระเป๋าสวยๆแบบนี้อีกแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ